คือเกิดมาแล้วมีอกุศลเยอะ แล้วก็ยังทำอกุศลใหม่เข้าไปอีก บางคนมืดมาแล้วสว่างไปพวกนี้น่ายกย่อง เกิดมาไม่ดีลำบาก ก็พยายามสร้างคุณงามความดี จิตใจก็สูงขึ้น อันนี้ สว่างไปแล้ว บางคนสว่างมาแล้วก็มืดไป เกิดมามีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม แต่กรรมใหม่นะไม่ดีนะ อย่างบางคนมีกรรมเก่าดี เกิดมามีเงินเกิดมาร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ย แต่ทำกรรมใหม่ไม่ดีเจ้าชู้ ลูกเขาเมียใครไม่เลือกอะไรอย่างเงี้ยนะ สว่างมาแล้วก็มืดไป บางคนสว่างมาแล้วสว่างไปเกิดมา อย่างที่หลวงพ่อเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะ